ที่เกียรติเปรียบรลอโฉมสวยแบบนี้ลายสั้นเรียบยร้อยเสียงเป็นสูบลูกที่สามโอ้โหเก้าเท่าเปิดครับเสียงเปนสูบโอ้สู่ที่เกียรติเรียบห้ออค,คุณครูสวัสครับสูดสูดผู้นี้บอกเลยว่าข้าดาวครับมาชมเกมมันๆกันครับคู่นี้ทักทายด้วยแก๊ปสายฟ้าเอารถมาแอบแบรกเป็นของใคร สุธิกิร์ดโอ้ยยากครับอย่างที่ผมทำทีมมาบานมาครับวันนี้จะล้มยาพุ่นใหญ่ได้หรือเปล่าเสี่ยงแปดสูตรได้หรือเปล่าหนึ่งสูตรโยชิทหารอากาศได้หรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมกันครับโอ้ยหนักเขับลูกนี้โอ้ยสองสูนสองต่อสูนเสิรมหนักลูกนี้โอ้ยครับโอ้ไปกินอะไรมาครับเด่งต่อซี ใหญ่โอ้โหเปิบสวยโถงสวยแบบนี้ชุดนี้เหบอกว่ะไม่มีปัญหาโคตรีผู่นี้ต้องขี่รถไปดูที่แฟชแั่นแดนด์กรุงเทพมหานครนะครับกับที่นี่ฮะสองเจ็ดสองต่อเจ็ดส,ส,สิทมิตรพงษ์คำจันทร์โอ้โห เริ่มนะครับเริ่มปล่อยที่นั่นได้เลย3 7 3ต่อเจ็ดสิ่งที่ผมทำชัโอ้ยเอาละครับเอาละครับดีครับสี่เจ็เดินทางจากใต้วางแขงขันครับโอ้ยเสริบมาโอ้ย3ามขาโหนยกขาสามสองนินี้ชมได้ที่เฟซบุ๊กโอ้ยตุงสี สิบสี่สหางสแต้มลูกนี้ขอมามันที่เสียบมาสูบตรงนี้องชงเอง,องเองตะอบเี oh. ยโอ้ยเท่าสิบหก oh. ต่อสิบหกไปไหนลูกนี้แกรปีมาย่าเปิดสวยโยชิโชก็สวยเสียงมาสู้พะนุลูกนี้ครับโดนบล็อกสิบเก้าสิบหกสิบเกาว่าลูกนีฬ

ช่วยได้ไหมโอ้เปิดทีโอ้สุธีเก็บเก็บหนอยครับลงเนี้ยโอ <source ankind S 3> <assessment! S 1> ้โอ oh. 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 right? ้ต้องถ่ายหรือเปล่าครับปิดเกมได้หรือเปล่ามาดูไปพร้อมกัน20 21 20สิบิบดโอ้โหอยู่ีเปิดได้กันรู้ไหสักครู่ครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อครับพี่น้องกำลังจะเล่นแล้ว21เท่า21เท่ายาปืนใหญ่ช่วยทีมได้หรือ จะดยากแล้วล้วนเอาเจ้ายาวพืนใจเอฟอยสอง,องครั้งทำไม่ได้ครับได้ครั้งที่หนึ่งทำได้ไหรือเปล่าครับแกปไข้พลาครับตอบแกปใส่ผ้าเปิดได้เอาได้ไหมยากหน่อยเสียงล้วสูบโอ้โออหเซตฝอยครั้งแรกทำได้ทำได้เซตฝอยครั้งแรกเกมเลยครับโอ้โหโอเน,นะครับหนึ่งอดไลน์จริงครับตะก้อครับโยชิเปิดสวยชวงผมนมิดหน่อยต้องแก้ไข เอาต้องแก้ไขขึ้นเอาได้แล้วครับองค์การของสทอตั้มเรียบร้อยลูกนี้หรับทั้งหมดครับเท่าเสียงแปดโซมขอเล่นเองว่าไงลูกนี้โอ้ยเดี๋ยวเกิดไปเองฮะแต่ดีทุกคนฮะไม่ต้องเกรงใจเลยครับนานมาแล้วเจริญเราอย่างนี้ครับต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์โอ้โหลูกนี้ครับ เราเปิดหัวไปเลยครัลูกนี้คะคุณภาพล้นลวนครับนี่นอนมาจเจริญเรา C เจ็ดสีต่อเจ็ด K เ o u เปิดสวยเสียงแปดสุขว,ว้าวไอ้เรนีร้โอ้โหรตการไดเต็มห้าสิบอ็ดหต่อสิอ ลูกนี้ยอดโอ้ยไม่ไหวครับลูกนี้ครับอยอดเปลี่ยนเหมือนอย่างนี้แหละฮะหกสิบเอ็ด <6, 11. S 1> แต่เผยอีกทีครับพีเคเฮาขึ้นนำไปแล้วมาดูลูกนี้สวยๆเสียงแปะสูบเรียบร้อยลูกนี้สิบสามหกสิบสามต่อโหครับ <13, 6. S 1> เริ่มชี้ขาแล้วครับสำหรับทีมของยาวปืนใหญ่สุทธิกิจ เจ็ดสิบสามต่อเจ็ดว่าง่ายลูกนี้โอ้โหแล้วตวครับเจ็ดสิบสี่เจ็ดต่อสิบสี่กับสายฟ้าว่างตอบโต้ว่างโอ้หนักมาที่เสียต้องชงเองเล่นเองลูกนี้เอาคนเดียวไปเลยครับเจ้าเสียครับโอ้เจ็บกัตันยูสิบึ่งคนครับในตังให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวครับ โงเไรสวยเชียงแปดซูบเรียบร้อยครับลูกนี้ยแซมแซมอย่างที่พูดถึงครับเจ็ดเจ็ดเท่าแก่น้อยครับเท่าแก่น้อยครับเหรียญทองเหรียญละสองล้านบาทครับเอเชียนเทมแซมแซขอให้ธุรกิจของท่านหรือที่ท่านทำอะไรอยู่ก็ขอให้ลูกน้องกินเข้าไปนะครับสำหรับผู้จัดการทีมทุกทุกทีมนะครับมาชมเกมกันต่อแซมแซมแซมนับนับพลูได้เลยอี่เฮาอีกจนเด็กเกม ยีแรมเดียวเกมแมตช์พอยลูกนี้ที่เฮาได้แี้มเป็นลูกโลงครับเป็นแต้มของพีเคป้าครับจจเจ้าเจ้าื้ดใหญ่สิบปิดเกมได้หรือเปล่าชมไปพร้อมๆกันยอดลูกนี้ยังได้โยซันนี่สุดที่เกียรติ เรียบร้อยเอเอเอ20-11 20ต่อ11ดูกที่สองปิดเกมหรือเปล่าเจ้ายาวพวกนี้ยังได้อยู่สูตรที่เกียรติโอกนี้ไม่ไหว<อ>ครับอโอ้ยเกมเรียบร้อยครับผู้น,นี้่ะวันแข่งขันในเซตที่สองทีมสอต่อมบวกสามต่อสิออบเอ,อ็ดชนะ พีเอลเรสกอร์21ต่อ11สรุปผลการแข่งขันสต้ติมชนะพีเอลเอต่อ0เซฟนักกีฬาสะบัดมือขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้ง2ทีมหน่อยครับโอ้โหสู้กันนิ่มันครับ